สวัสดีค่ะ จาก Alexander Farm นะคะ วันนี้จะมานำเสนออโวคาโดพันธุ์บูท8นะคะ บูท8จะมานำเสนอการวิธีการทานนะคะ การกินอโวคาโดพันธุ์บูท8จะแนะนำแม่ค้าด้วยนะคะ เวลาเราไปขายอโวคาโดนะคะ ถ้าบูท7มันจะสุกและอโวคาโดพันธุ์อื่นๆจะสุกนะคะ สุกแล้วกดลงไปจะให้มันนิ่มเลยนะคะ ให้นิ่ม แบบว่านุ่มหลายๆแล้วค่อยจังปาดกินเนาะจ้ะ แต่ว่าบูท8บูท8บ่เป็นนักสันเนาะจ้ะบูท8บูท8คือถ้าสุกนะคะ คือ กดเข้าไปนิ่มนิดเดียวจ้ะ คือกดนิ่มนิดเดียว เอานิ่มแล้ว คือผ่าได้เลยค่ะ ผ่าได้เลยไม่ต้องให้แบบว่านิ่มมาก ถ้านิ่มมากมีผ่าแล้วข้างในมันจะเป็นสีดำเลยนะคะ เพราะว่าบูท8คือถ้าสุกกดไปปั๊บนิ่มนิดเดียวจ้ะนิ่มกดบุ๊บลงไปนิดเดียวคือผ่าทานได้เลยค่ะ อันนี้นะคะสุกแล้วค่ะ กดแล้วนิ่ม แต่ถ้ารอเป็นพรุ่งนี้นะคะ มันจะนิ่มมากแล้วก็ข้างในมันจะสีดำค่ะ ถ้ากดแล้วนิ่มผ่าตอนนี้คือมันจะเหลืองอร่อยนะคะ คือแม่ค้าเอาไปขายนี่นะคะ เอาไปขายให้คนเนี่ย เราต้องเอาลูกแบบอย่างเงี้ยค่ะ ไปขาย แล้วพรุ่งนี้มันก็สุกเลยนะคะ มันสุกเร็วมากเลยค่ะบูท8นี่ค่ะ สุกเร็วมาก เป็นอะไรที่สุกเร็วมากนะคะ แต่ถ้าบูท7มันต้องใช้เวลาประมาณ2 อาทิตย์นะคะ หรือ1 อาทิตย์ หรือว่าเอากล้วยกับแอปเปิลบ่มก็จะสุกเร็วนะคะ แต่ บูท8ไม่ต้องทำอะไรนะคะ แค่เอาไปวางไว้ก็สุกค่ะ สุกมื้ออื่นก็สุกแล้วจ้ะ ทุกคนก็บอกว่า เอ๊ะ อยากกินสุกสุกทำไมไม่เอานิ่มๆมาบูท8เอาไปขายนิ่มๆไม่ได้เลยค่ะ ลูกค้าเอาไปถึงบ้านเนี่ย ผ่าออกนี่ดำข้างในเลยนะคะ บูท8เราต้องขายแข็งๆเลยค่ะ พรุ่งนี้ทานได้เลย เหมือนวันนี้แข็งๆ พรุ่งนี้เราไปบีบดู จะสุกนะคะ อันนี้ค่ะ เนี่ย บีบนิดเดียวนี่ค่ะ บุ๋มลงไปนิดเดียว ไม่ต้องรอให้แบบว่านิ่ม บางคนนี่รอจนแบบ เหมือนอะโวคาโดทั่วๆไปนะคะ คือถ้าสุกแล้วกดลงก็จะนิ่มนิ่ม อันนี้ไม่ได้ค่ะไม่ได้ ถ้ารอนิ่มๆนี่ข้างในนี่ดำและกินไม่อร่อยด้วยค่ะบูท8นะคะ เคล็ดลับกินให้อร่อยของบูท8คือ จับลงมาแล้วกดนิดเดียวค่ะ สุกคล้ายๆว่าสุกพ่อเฮิมๆนะคะ สุกพ่อเฮิมๆเท่ากับกินได้เนาะจ้ะ สุกประมาณเนี้ยค่ะ เราก็เสนอไปหลายครั้งแล้วล่ะบูท8แต่ว่า คือมีคนส่งข้อความมาบอกเราว่าโอ้ยมันเละมันดำมากเลยบูท8ว่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็หมายถึงว่ามันนิ่มมันอย่างนี้แล้วแต่เขาไม่ทานค่ะเขารอเขาไม่เข้าใจเขารอจนสุกนิ่มนะจ๊ะสุกนิ่มจริงๆแล้วไปผ่ามันทานไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าเป็นแบบเพิ่มๆบีบเขาหน่อยๆคือผ่าแล้วมันจะเป็นแบบนี้เลย มันจะเนื้อสวยอย่างนี้เลยค่ะ ความจริงอ่ะบูท8มันเป็นอะไรที่อร่อยนะคะ ถ้าเราเข้าใจและทานเป็นนะคะ ไม่ต้องรอให้จนสุกจนนิ่มจนเละได้จ้ะเคล็ดลับกินบูท8นี่ คือว่า กดลงนะคะเนี่ยลูกนี้ค่ะพรุ่งนี้เนี่ยกระซุกแล้วจ้ะมื้ออื่นกระซุกแล้วเสียกดนิดเดียวกดบุ้มเลยปาดเลยจ้ะปาดเลยผ่าเลยค่ะ มันจะอร่อยน่ากินไม่ต้องรอแบบ ไม่ต้องรอเลยนะคะ มันจะออกหวานนิดๆนะคะบูท8นี่ค่ะ ออกหวานนิดๆค่ะกินเหมือนผลไม้ได้เลยนะคะ หอม ช่วงนี้ค่ะแนะนำที่คนที่อยากทานบูท8อร่อยนะคะไม่ต้องไปซื้อลูกนิ่มที่ตลาดมาเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะดำซื้อลูกแข็งๆมาเลยมาวางไว้ไม่เกินวันสองวันก็สุกค่ะบูท8นี่เป็นอะไรที่สุกไวมากเลยนะคะสุกไวมากค่ะ ที่เอามานำเสนอวันนี้เพราะว่ามีคนบ่นให้แม่ค้าแล้วค่ะว่า โอ้ยทำไมบูท8มันดำข้างใน แม่แหละเจ้าของ ไปผ่าจนเละค่ะไม่ใช่ความผิดของแม่ค้าเลยนะคะแม่ค้าขายมีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นค่ะ เราขายเกรดคุณภาพเกรด A ทั้งนั้นเลยนะคะแต่คนทานอาจจะไปวางไว้นานหลายวัน หรือไม่รู้ว่าจะทานยังไงอะไรประมาณนี้ต้องรอให้มันนิ่มบูท8ไม่ต้องรอให้นิ่มเลยนะคะกดแค่บุ๋มเฮิมๆกระปาดกินได้เลยจ้ะ นะคะเคล็ดลับของการทานบูท8นะคะ ค่ะ แต่ถ้าบูท7นี่คือ เปลือกแข็งค่ะต้องบีบต้องให้มันนิ่มนิ่มๆมากๆถึงจะอร่อยค่ะแต่อันนี้เหิมบูท8นี่คือเหิมนี่คือทานได้เลยค่ะทานได้เลย หอมด้วยนะคะ หอมแล้วออกหวานนิดๆค่ะ บูท7นี่ไม่มีความหวานนะคะมีหนึบมันอย่างเดียวอันนี้ออกหวานๆแบบกินแล้วฟินหน่อยๆค่ะกินแล้วฟินหน่อยๆเนาะกินแล้วแบบ ค่ะ ก็มานำเสนอให้ดูนะคะถือจมไหมคะถือจมมือนี่ถือจม เพราะมันสุกแล้วเขา ไปกดดูแล้วมันยังไม่สุกเขาว่าอย่างเงี้ยแต่มันท่านนิ่มแล้วมันสุกแล้วบูท8สุกแล้วค่ะ บูท8สุก เนื้อบูท8นะคะ อยากให้ทานบูท8อยากให้กินอยากให้ทุกคนได้สัมผัสที่ว่ามันสุก มันน่าอร่อยค่ะไม่ต้องให้รอให้เละนะคะถ้านิ่มเละไปไม่อร่อยนะคะให้แบบเฮิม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 นี่คือแสบเลยได้จ้าบูท8นะคะเฮิมเฮิมเนี่ย บอเละ ไม่เละไม่เละไม่นุ่มจนเกินไป นะคะ เนี่ย หวานติดลิ้นเลยค่ะหวานติดลิ้นเลย ลูกใหญ่มากเลยนะคะบูท8ลูกใหญ่มาก ช่วงนี้แนะนำให้ทานบูท8นะคะ บูท7ก็ยัง ไม่แซ่บเท่าไหร่ค่ะบูท8นี่สุก ไปซื้อบูท8ให้ซื้อแข็งๆห้ามซื้อนิ่ม มาวางไม่เกินพรุ่งนี้ค่ะเนี่ยพรุ่งนี้ก็สุกแล้วค่ะ มันสุกไวมากนะคะ คุณนะ ก็เลยมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าบูท8คือ มันจะสุกเร็ว กดเข้าไป นิ่มคือผ่าเลยไม่ต้องรอให้นิ่มไม่ให้ต้องรอจนเละถ้าเละนี่ทานไม่ได้เลยค่ะใจข้างในตรงนี้จะดำนะคะดำค่ะ ให้ผ่าทานได้เลยนะคะบูท8บูท8นี่คือซื้อมา พรุ่งนี้ก็ไปเช็คดูเลยค่ะ มันจะสุกเร็วไม่ต้องรอ 2-3 มื้อจ้ะ นี่นะคะคือบูท8ค่ะคือบูท8อธิบายให้ฟังนะคะ แต่ถ้าบูท7ถึงมันนิ่มเราเข้าตู้เย็นมันก็ยังอยู่ได้หลายวันนะคะแต่อันนี้บูท8อันนี้คือบูท8นะคะบูท7บูท8อาจจะมีบูท9ก็ได้นะคะ <laughs> โอเค ก็มาอธิบายให้ฟังนะคะหลายคนเข้าใจว่าบูท8นี่ต้องรอให้สุกจนนิ่มจนแบบ ถึงจะทานได้ไม่ค่ะไม่ค่ะอยากทานอร่อยคือเฮิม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 กดเข้าไปนิดเดียวกดเข้าไปอย่างเงี้ยคือผ่าได้เลยค่ะ แต่ถ้าไม่สุกก็ขมนะคะต้องรอต้องดูว่ากดเข้าไปมันจะสัมผัสได้อยู่ดอกจ้าคือกดตุ๊กเข้าไปสิมันก็จะกดนิดนึง ค่ะไม่ต้องรอให้เละไม่ต้องรอให้แบบว่านิ่มมากเละไม่อร่อยค่ะ วิธีการทานบูท7บูท8ที่จะให้อร่อยนะคะ แม่ค้ามาแนะนำค่ะแม่ค้าถือจม เพราะว่าเขาไม่รู้ไงคะเขาเอาไปวางไว้นานๆจนนุ่มมากจน นิ่มมากๆค่อยเอามาผ่ามันก็เลยดำข้างในนะคะเขาก็เลยบ่นกันเขาทานไม่เป็น อันนี้คือมาแนะนำนะคะพอกดเข้าไปนิดเดียวค่ะ นิดเดียวเนี่ยค่ะนิดนึง ผ่าเลยแซ่บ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 หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่ชอบทานอะโวคาโดนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนตกปล่อยๆละ เดี๋ยวจะออกไปขายอะโวคาโดค่ะ ก็มีคนสั่งมาขายแถวบ้านนี่แหละค่ะ เพื่อนๆทาง Facebook สั่งก็ส่งไปนะคะ เอาขายพอได้ ค่าขนมเด็กหน่อย โอเคนะคะ